สวยไหมคะ รองเท้าค่ะ ใช่ไงที่เจอดาวอะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็นั่งแกร็บออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้าเลยจ้ะ บ่เช้าดอก จักโมง บ่ายโมง <laughs> มาซื้อของพี่น้องฟ้าวตื่น เช้าหมู่ข่อยเด้ เพราะว่าเฮ็ดงานกลางคืนเนาะ นอนหว่าง 6 โมงเช้า ซั่วสิย้ายของแล้ว ก็เราก็จะไปซื้อเครื่องประดับนะคะ ซื้อชุดซื้ออะไร เพราะว่าปีนี้นิลุยยังบ่ทันได้ซื้อเครื่องประดับนะคะ พี่น้องคะ ก็เลยฟ้าวตื่นออกมา จะไปซื้อเครื่องประดับนะคะ มากับลูกสาวน้องมาร์ค แล้วก็ ข้างหน้านี่จะเป็น เห็นแต่ทั้งข้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าวันนี้นิลุยจะได้อะไรบ้างนะคะ
ไม่ได้มาซื้อเลย แม่นั่งมาแล้วอันนั่งโทษก็เลยบ่ทันได้เห็นชุดเจ้าของมามันจะเป็นสีใดแน่ก็เลยบ่ทันได้ซื้อ ฮัลโหล แล้วแต่ 100ก็มี 80ก็มี 100ก็มี 80ก็มี ก็มี ไม่ได้ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะครับ อันนี้ได้ มาห่อ อันนี้เหรอ อันนี้ 150 ไม่ แม่
อันนี้คู่เท่าไหร่คะ
อันนี้คู่ละ300อันนี้150ค่ะ
รอบที่แล้วก็ซื้อไป2คู่ เอาอันนี้คู่หนึ่ง มีไหมอ่ะหรือมีแค่นี้
มีค่ะ
เบิ้งข่อยพี่น้องเพราะว่าแม่งข่อยสิไปเปิดร้าน
ใส่อยู่หมด
ไม่ก็ซื้อไปเผื่อลูกๆไงเข้าไปเขาไม่มีเขาก็มาขอซื้อต่อถ้าไปซื้อหน้างานก็200-300นะ แต่อันนี้เราซื้อไปมันก็80 บาทแน่ร้อยแน่ร้อยเศร้าเนี่ยมันก็ถูกกว่าไง ร้านประจำนะคะนี่ลุยกับแพรวพามาร้านนี้ตลอดอันนี้เขาเรียกว่าตึกอะไร
ซิตี้คอมเพล็กซ์ค่ะ
ซิตี้คอมเพล็กซ์
ตึกซิตี้คอมเพล็กซ์พี่น้องค่ะอยู่ชั้นล่าง
ชั้นใต้ดินนะคะ
ชั้นใต้ดินค่ะประตูที่2ถ้ามาฝั่งนู้นนะอันนี้เขาเรียกประตู1หรือประตู2
ติดปากซอยเพชรบุรี21เลยค่ะ ติดปากซอย
ติดปากซอย
ติดปากซอยมาเลยพี่น้องใช้ดีร้านนี้ใช้ประจำ นั่งแต่สิขอบัตร VIP น้ำเพลินละล่ะ
แต่สวยเนาะสวยทุกอัน
สวยทนด้วยนะ แอบสวยอยู่เลยนี่ พอแล้ว ดูสิดูรองเท้าสิ สวยไหม รองเท้าค่ะ ใช่อันที่เตอร์ดัง เธอเขาจะคิดว่าจะกินได้
แต่ ลองบอก
ล่าสุดมาได้ส้นสูงค่ะมาซื้อส้นสูง
เนี่ย
อ๋ออันนี้มันสั่นกว่ากันอ๋อ
มันยาวขึ้นตัวนี้ แม่นครับมันยาวขึ้นตัวนี้
ยาวก็ขึ้นกว่านี้ก็เป็นจังซี่ นี่
อันนี้จะซื้อบูท
แม่นครับ
มันเสีย
พอดี พอดีค่ะ
พอดีวะเพื่อถุงเท้าแล้ว
แมน ตัวนั้นมันยกละมันดีดส่วนนอกนอกสักหน่อยนะมันรวม
แต่มันนิ่มเนาะ
นิ่มๆตัวนี้ใส่ดีมาก ใส่ไปเที่ยวก็ยังได้นะเนี่ย
ได้ปะ
ได้ค่ะพอดีเลยตรงนี้ ส้นสูงก่อยก็
อ๋ออันนี้หกนิ้ว
ว่า
อันนี้น้องเพลงสร้างหกนิ้ว
ไม่
เนาะอันนี้น้องเพลงสร้างหกนิ้ว
อยู่แพลตินัม
เป็นสร้างหกนิ้ว
บอ
ร้านส้นสูงต้องมาร้านนี้เท่านั้นนะคะใส่ดี ขอสิบอกให้เลยใส่ดี หนังนิ่มใส่แบบเข้ากับเท้าเราปั๊บปั๊บได้เลย
ก็บ่ทักหาบอสอะ
อันนี้ก็อยู่ต
อย่าง ซิตี้คอมึเพล็กซ์
กซิตี้คอมเพล็กซ์เหมือนกันนะคะเดินเข้ามาข้างใน นิดนึง
เออ
มันมีร้านเดียวไหมตอนเนี้ย
ก็ส่ำนั้น
มีร้านเดียว
ร้านประจำนี่ลุยก็แพ้วพ้าวเลยพี่น้องนี่ แล้วก็ของทีมงานด้วยก็คือสั่งตัดร้านนี้นะคะเพราะว่าในร้านนี้
ก็บอกมันติล่ะก็แคปไปให้มันเบิ่ง
สั่งได้ตามใจพี่น้องค่ะ
เออ
คือแบบเฮามักส่งใดยางเฮามักส้นแบบส่งแบบคือส้นสูงแต่ว่าเฮาตัดเป็นบูทก็ได้แม่นบ่ค่ะเพราะว่า
โอเค
คือแบบสักได้ตามใจนะคะแล้วก็มีไซส์ใหญ่ไซส์กระเทยมีเยอะมากค่ะ
เนี่ย
ชื่อร้านอะไรคะ
สีสันสั่งได้เบิด
ชื่อร้านยัง
Prosper ค่ะ
ร้านคอสเพอร์
Prosper
สีแบบนี้ก็มีนะคะ สีลุง สั่งได้นะคะสั่งได้ตามใจเลยเจ้าของใจดีด้วย
เอาผ้ามาตัดก็ได้
เราก็ได้รองเท้า
เอาผ้ามาตัดก็ได้ใช่ไหม
ผ้ามาตัดได้ผ้าทำชุดอะค่ะ
อ๋อเอาผ้ามาตัดเองก็ได้นะ
แล้ว
คือแบบเราอยากแบบมัน บ่โดนใจคือเขาไปเห็นผ้าที่โดนใจเอามาตัดก็ได้เพิ่นว่า เลิศ คือดีมาก
กี่คู่
อะไร อะไรกี่คู่
เออ <laughs>
ซื้อไปทำไมก่อนเนี่ย
ซื้อไปบ่พอ5 นาที
เพี้ยนเกือบแน่เพี้ยนเกือบแน่ แต่อยากสวยไง มานะคะมาร้านนี้
นี่เด้สีดำแม่สีดำ
รองเท้าสวย confirm
ดำกา
อ๋อรุ่นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่อันเดียวกัน
ก็เหมือนแดนเซอร์ของผู้ชาย
มันเหมือนแดนเซอร์
ใช่ แต่ว่าดำกา เพิ่นบ่ค่อยได้ใส่
สำหรับพี่ตาแดนเซอร์ใส่เนี่ยเธอทำไมไม่เอารุ่นนี้
ก็เนี่ยก็สั่งแบบนี้
อ๋อมันก็เป็นรุ่นเดียวกัน
ใช่
คนละส้นเขาเอาสีนี้
ครับ เป็นสีดำนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังมากินข้าวเพราะว่ายังไม่กินข้าวทั้งวันเลยนะคะตอนนี้ก็เวลาประมาณ อุ้ย5 โมงแลงล่ะ พี่น้องซื้อของใส่สูงพุ่นฟังพุ่นก็มี2 ถุง 3 ถุง <laughs> ทีแรกว่าจะไปต่อก็คือไม่ได้ไปแล้วล่ะค่ะต้องกลับบ้านเอาของไปไว้ก่อนเนาะ ซื้อของวันนี้ นะคะเยอะมากนะคะ กะมากินข้าวพี่น้องกินข้าวแล้วก็สิพากันเมื่อเพราะว่าถ้าสิเมื่อไปกินแล้วสิไปแวะกินใส่มันหิวข้าวก็เลยขึ้นมากินชั้นบนนะคะ ได้หยังค่ะคนสวยมื้อนี้ ได้สูท
ถ้าบ่มีเพชรก็บ่อยากใส่
<laughs> เฮียก่อ
ฉันงง ถ้าบ่มีเพชรก็บ่อยากใส่งงมาก
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็กินเสร็จเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ